ราชาแห่งแมงป่อง กาลละครั้งหนึ่งในทะเลทราย Akhor อันกว้างใหญ่และเก่าแก่มีนักรบชื่อ Mathayus อาศัยอยู่ เขาเป็นคนที่มีพละกำลังและความกล้าหาญอย่างมาก และเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งดินแดนในเรื่องทักษะการต่อสู้ของเขา วันหนึ่ง Mathayus ได้รับการติดต่อจากผู้หญิงลึกลับชื่อคาซานดราแคสแซนดราอกมาเทยุสว่าเขาคือผู้ที่ถูกเลือก และเขาถูกกำหนดให้เป็นราชาแห่งแมงป่อง Mathayus ไม่เชื่อในตอนแรกแต่ในที่สุดเขาก็ตกลงที่จะช่วย คาซานดราเธอพาเขาไปที่สุสานโบราณของราชาแมงป่อง ซึ่งเขาได้รับเครื่องรางอันทรงพลังที่มอบพลังของแมงป่องให้เขา ด้วยพลังของเครื่องราง Mathayus ได้นำการกบฏต่อเมมนอนผู้เผด็จการผู้ปกครอง Akhor ด้วยหมัดเหล็กหลังจากการสู้รบนองเลือดที่ยาวนาน Mathayus เอาชนะเมมนอนและกลายเป็นราชาองค์ใหม่ของแมงป่อง ในฐานะราชาแห่งแมงป่อง Mathayus ปกครอง Akhor ด้วยสติปัญญาและความเมตตา เขานำความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่แผ่นดิน และเขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปกครองที่ยุติธรรมและมีเมตตา วันหนึ่งมีภัยคุกคามครั้งใหม่เกิดขึ้นใน Akhor หมอผีชื่อราเมเซส กลับมาจากความตายโดยพยายามโค่นล้ม Mathayus และปกครอง Akhor ด้วยตัวเองราเมเซสเป็นพ่อมดที่ทรงพลังและเขาได้ยกกองทัพนักรบ undead ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ Mathayus Mathayus รู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะราเมเซส เพียงลำพังได้เขารวบรวมกลุ่มนักรบที่เขาไว้ใจได้มากที่สุด และพวกเขาก็ร่วมกันออกเดินทางเพื่อทำลายราเมเซสและกองทัพ undead ของเขาหลังจากการเดินทางอันยาวนานและเต็มไปด้วยอันตราย Mathayus และนักรบของเขาก็มาถึงป้อมปราการของราเมเซสพวกเขาต่อสู้ฝ่ากองทัพของราเมเซส และในที่สุดพวกเขาก็เผชิญหน้ากับราเมเซสด้วยตัวเอง Mathayus และราเมเซสต่อสู้กันอย่างดุเดือด Mathayus ใช้พลังของเครื่องรางของสกอร์เปียนคิงแต่ราเมเซสนั้นแข็งแกร่งเกินไปเมื่อดูเหมือนว่าราเมเซสจะชนะนักรบของ Mathayus ก็เสียสละตัวเองเพื่อให้เขาเปิดช่องที่เขาต้องการ Mathayus ใช้โอกาสนี้โจมตี ราเมเซสและด้วยการตายของราเมเซสกองทัพนักรบ undead ของเขาก็พังทลายลง Mathayus เอาชนะราเมเซสครั้งแล้วครั้งเล่าและเขาได้ช่วย Akhor จากการถูกทำลายเขายังคงปกครอง Akhor อย่างชาญฉลาดและด้วยความเห็นอกเห็นใจต่อไปเป็นเวลาหลายปีและเขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะราชาแห่งแมงป่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่บทส่งท้ายหลายปีหลังจากการเสียชีวิตของ Mathayus นักโบราณคดีกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบหลุมฝังศพของเขา พวกเขาพบเครื่องรางของราชาแมงป่องในหลุมศพของเขา และพวกเขาก็นำมันกลับไปยังโลกสมัยใหม่ด้วย ในที่สุดพระเครื่องนี้ก็ถูกนำไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้บางคนบอกว่าเครื่องรางนี้ยังคงถูกสาปและใครก็ตามที่สวมมันจะได้รับพลังของราชาแมงป่องแต่ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมาก บางคนบอกว่าเครื่องรางเป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลัง และมันก็ขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่ที่จะตัดสินใจว่าจะใช้พลังของมันในทางดีหรือชั่ว